กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับผมณัฐวิกเกอร์ วันนี้เราอยู่กันในเกม Granny 4 ขอขอบคุณ A12 Studio Granny 4 นี่เราตื่นขึ้นมา ในบ้านที่มีกำแพงวอลเปเปอร์สวยนะครับเนี่ย เป็นลายดอกไม้ผีเสื้อ และดูตรงคอลัมน์ที่เป็นนั่งยองๆยืนๆ เป็นตัวเราแบบผอมกระหล่องเลยนะครับ เหมือนเป็นผีเปรตที่ขาดสารอาหารนะครับ ตรงนี้เราเห็นเหมือนว่าเป็นห้องรับแขก มีเตาผิงนะครับ อุ้ยคุณยาย นั่นแกอยู่นั่นละนี่ ฉันจะเอาไม้เบสบอลทุบหัวแกให้มันแตกแบะ มีประตู2บานด้วยนะครับ อุ้ยแอบ <coughs> ไปไหนฮะ เมื่อกี้ฉันตามแกมาติดๆเลยนี่ เกือบไปแล้วนะครับ ที่นี่ก็คือห้องนอนนั่นเอง เฮ้ย มันมาไหม มันยังไม่มา ยังไม่มานะครับ นี่ก็เป็นเตียงที่มีลายแดงๆ ไม่แน่นะ สีแดงๆนั้นนะครับ อาจจะต้องเป็นเมนแตกของยายแน่นอน ในเกมนี้นะครับ เรามาสำรวจของนะครับ ก็ไม่มีอะไร ติดบัก แอบ เห็นกูแต่ไม่เห็นหาเจอเลย เอ้ย บอกแล้วว่าเห็น เอ้ย อ้าว อ้าว อะไรของยายครับเนี่ย เก็บทรงไม่อยู่แล้วครับ ยายบักเข้ามาในนี้เลย เก็บกระโปรงให้ เก็บกระโปรงไป ตรงนี้ก็มีรูปอะไรไม่รู้นะครับ นี่ห้องน้ำครับ ดูมีการอัปเดตนะครับ นี่ safe key กระจกแตก เขามีที่กั้นอ่าง ชงอ่าง อุ้ย มาอีกแล้ว ดูห้องน้ำ มีที่อาบน้ำ แบบกั้นกระจก กั้นปิด อ้าว แล้วตายายไปไหนนะครับ ตายายหลับเลยครับ เอ้ย ตายาย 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 นั่นแหละ เอาไฟเผายายดิครับ ไปหาเตาผิงดีกว่า ข้างบนเป็นบันไดนะครับ ที่ไม่มีรั้วซะด้วย ภาคนี้นะครับ เหมือนว่าเราเนี่ย จะอยู่หอคอยครับ เป็นหอคอยสูงนะครับ Safe Key นี่เราเก็บมานะครับ เราสามารถที่จะเอา Safe Key ไปไขที่ ตู้เซฟได้นะครับ ซึ่งเราก็ไม่รู้หรอกครับว่ามันอยู่ไหน อันนี้คือ ลิฟต์ อ๋อ ปุ่มลิฟต์ เราสามารถเอาปุ่มลิฟต์ไปกดลิฟต์ได้นะครับ ภาคนี้เขาจะมีลิฟต์นะครับ วันที่2ฉันก็ถูกจับมาอยู่ที่นี่อยู่นั่นแหละเนาะ น่าเบื่ออย่างเลย ฉันจะสามารถไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย กำแพงวอลเปเปอร์นะครับ ก็จะมีกลิ่นเลือด ที่เหม็นคาว ห้องน้ำนะครับ มีเส้นที่ขึ้นรา เราสามารถที่จะหยิบทะลุกระจกได้นะครับ เนื่องจากว่าเราเป็นผีแล้วหรือเปล่า ไม่ใช่ เข้ามาหยิบนะครับ นี่ก็คือปุ่มลิฟต์ ปิดประตูเพื่อมีมารยาทนะครับ คนมีมารยาทจะต้องปิดประตูทุกครั้งนะครับ และนี่ก็คือลิฟต์นะครับ ใส่แล้วกด กดแล้วเปิด เปิดแล้วเข้า เข้าไม่ได้ เพราะลิฟต์มันล็อกนะครับ กลิ่นสนิมเน่าๆและกลิ่นขี้นั้นลอยออกมาเลย จะต้องเป็นขี้ของลูกยายสเตน ขี้อะไร แกว่าขี้ฉันเหม็น แกต้องโดนฉันทุบหัว เฮ้ยปิด ไปก่อนครับ ลิฟต์กำลังปิด ชั้นต่อไป ชั้น4ลิฟต์ก็เน่าจัง ไม่อยากจะอยู่เลย ฉันก็ไม่รู้ว่าฉันจะตายบนลิฟต์เมื่อไหร่นะเนี่ย นี่คือห้องไหนไม่รู้นะครับ มีเป็น ชัมเบอร์ อันนี้คือห้องที่จะไป ไหนไม่ได้ พอล็อกนะครับ ในเกมไม่มีของอะไรทั้งนั้น เนี่ย เราสามารถที่จะเอาไปใส่ ตรงเมื่อกี้ได้เลย ลงล็อก มันเป็นคัทเอาท์เหรอ น่าจะคล้ายๆกันไหม ไม่รู้นะครับ ใครรู้ก็เม้นบอก เฮ้ย อันนี้ชั้น1นี่ เราจะไปเจอกับ Slender Man ในป่าหรือเปล่าเนี่ย ดูทรงนะครับ นั่นคืออะไรลอยบนฟ้าแล้วนะ หรือมันจะเป็น Siren Head ไม่แน่นะ เปรตหัวลำโพงอาจจะมาอยู่แถวนี้ก็ได้นะครับ นี่ก็คือนอกตัวหอคอยนะครับ ก็เป็นไงกันบ้างครับ หวังว่าทุกคนจะชอบนะครับ ใครชอบกดไลค์ กดแชร์กันไปเลยครับผม ณัฐวิกเกอร์วันนี้ก็ลาไปก่อนครับ บ๊ายบาย see you again เปินจะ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 ปืนฟัง